เตรียมยกเสาเอก
ว่าแต่ขึ้นบ้านใหม่นะ
อย่าลืมอย่าลืมโหยโหนะ
เรียกว่า
ได้อะ
เรียกว่า
แล้วไปยืนถ่ายได้สองคน
ไม่ทันน่ะ ต้องรีบน่ะ
เอาไปตั้งเอาสูงสูงเลย
กูยัง
กี่วิ
10 วิสูงสุด10 วิ
พี่อ้นนี่วิ่งมา เร็ว
สูงๆมายาวๆอ่ะยังไม่สุดเลยอ่ะ
แค่นี้พอ
เอาอีก เอาอีกเอาอีก
เฮ้ยใครถ่ายมาทำข่าวดิ
อยากได้สูงๆอ่ะพี่อ้นอยากได้แนวนี้เลย90 องศาน่ะ
แล้วประมาณว่าแบบอาจารย์เรียกแล้วอ่ะ
90 องศามันก็
ไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายอาจารย์มาถ่ายด้วย
เดี๋ยวอยากเซลฟี่ก่อน
ถ่ายแล้ว
พี่อ้น90 90 องศา90 องศา90 90
เฮีย
ต้องถ่ายเบื้องหลังด้วย
เอาอีกเอาอีกลูกหนึ่ง
นั่นไง